ดีนะที่คุณ โต๊ะดนโต๊ะครู เรียกมา แล้วก็เจอพวกเราด้วย ก็เป็นโอกาสดีจะมาพูดในเรื่องของ เอ่อ ที่เป็นประเด็นแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าห่วงใยในในปัจจุบันนี้ คือเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งไม่นึกว่าเมื่อก่อนจะเข้าถึงในระดับเด็กๆได้แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะมาแบบ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นมาจากสื่อโซเชียลซึ่ง พวกเราเข้าถึงหมดเด็กๆเล็กๆป หนึ่งป สองป สามป สี่ ป ห้า ป หก มีโทรศัพท์ใช้ และก็ไปเห็น โฆษณาบ้างสิ่งที่ล่อลวงชักจูง มาในรูปแบบของ การ์ตูนตุ๊กตาเออ ซึ่งไม่นึกว่าเด็กๆจะ มีหลายคนนะครับ ก็เป็นความห่วงใยว่าเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านี่มันเป็นสารเคมีที่มีอันตรายมากกว่าบุหรี่ทั่วไปด้วยซ้ำทำลายปอด ของพวกนี้ เราพบเห็นก็อย่าไปยุ่งเกี่ยว อย่าคิดว่ามันเป็นสิ่งดีต่อร่างกายอย่าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เท่ นะ เรื่องพวกนี้ เรายังมีอนาคตอีกเยอะแยะในการที่จะก้าวขึ้นไปในเติบโต ในวันข้างหน้า บุหรี่ธรรมดาก็เหมือนกันก็อย่าไปอย่าไป ลองมัน นี่ตอนนี้คนนี้ปไหนนี่ป สี่ถ้าปห้าเดี๋ยว ครูเยี่ยมจะมาสอนในเรื่องของครูแด ซึ่งปีนี้ก็จะที่ปห้าก่อนนะครับ ก็ฝากไว้ พบเห็นอย่าไป ไปลองหรือไป เอามันมาใช้นะครับบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ดีมากๆปอดพังแล้วจะเอารูปภาพมาอยู่ว่าเวลาหลายคนเวลาปอดพังเป็นโรคถุงลมโป่งพอง คอหายใจแบบทรมานกว่าจะนอนกว่าจะหลับได้ จะเห็นหลายๆคนเป็นตัวอย่าง